สบายดีวันนี้พบกับช่องคำปานพาเลาะคือเก่านะมื้อนี้คำปานพาเลาะสิพามาเก็บเห็ดปวกอะแม่ว่าเห็ดปวกมันออกในคันน้องเฮานี่เป็นเห็ดปวก เก็บเอาขี้เก่าของแม่ว่านี่นะเฮาบ่ได้มาหน้าปวกจิกดอกสีดำๆกำลังจูมดอกงามเลยใหญ่กันอยู่เนาะดอกจูมดอกสีดำมันก็บ่ค่อยเห็นนี่ดอก เลาะไปเบิ่งทางพุ่นกันมีบ่อ๋อดอกนี้อีกโอ้สองดอกเช้านี้ก็ได้หมู่นึงแหละอยู่บ้านมาพี่ก็ได้อีกมีแต่ดอกจูมเนาะตัวนี้เป็นขั้นน้องสาวของเราน้องเลี้ยงปลาดุกปล่อยปลาดุกกับปลานิ่นอยู่นี่มาแม่ว่าเห็ดปวกออกก็เลยให้เขาลงมาเบิ่งว่านี่เพิ่นเก็บบักหลายๆไปเลาะบางทางพุ่นหน่อยดอกนี้อีกขึ้นหน่อยเถอะวะนี่ก็ดอกนี้อีกเห็ดปวกจิกโอ้ดอกนี้ช่วงนี้ก็ฤดูฝนเนาะซ้ำสิกินไรเห็ดนี่ดอกดำๆแนมแทบบ่เห็นเลยอืมตัวนี้เอาลงมาออกแคมข้างทั้งสองดอกแต่ดอกบานละอ้าวยับมานี่ก็เป็นดอกจูมอ๋อเหลียแทบบ่เห็นมันเป็นดอกสีดำๆนะแนมจะบ่อยากเห็นไอ้ปวกจิกออกหลายเดียวนี่แต่จะบอกออกไกลคนออกแถวไกลๆคนออกโต้ขัดน้องเลยดินจะเหนียวเหนียวแล้วก็พ่นดินกันมา อุ้ย ดินเหนียวก็ดอก ปีนี้มาออกอยู่ขั้นน้องนี่นะแต่ละปีออกอยู่โพด สบายหากินมายาก โอ้ยหักสับ โอ้ยดินกันเหนียวก็ดอก หมด อันนั้นก็บ่เห็นดอกน้อยเกิน ดอกจุ่มๆงามๆเลยครับดินเหนียวก็ได้โอ้โห ดินเหนียวเต็มมีดเบิด เอาไปเบิ่งทางนี้ มีบ่ ห้องห้อยแม่เอาเมื่อวานนี่ มันเบิดแถวนี่ เฮ็ดออกเพิ่นว่าแต่เฮาบ่ได้มาว่านี่ ก็ยังมีอยู่เนาะ ยังมี ตัวมันจอขึ้นมาใหม่ ตัวเพิ่นบ่เห็นนี่ แบบนี้ ต้องสังเกตเบิ่งดีๆจึงเห็น แม่นเบิดเลยนี่ ขี้ต้มครึ่งนึงเก็บขึ้นไปนี่ก็ได้ เฮ็ดครึ่งนึงขี้ต้มครึ่งนึง โคตรเหนียว อีกนะ น้อยๆเลี้ยจะบ่อยากเห็น ต้มกับปั้นนั่น อ๋อมันเอานี่ มันเก็บบ่เบิดนี่ ถิ่มไปก็มี ถิ่มถิ่ม แถวนี้เบิดแหละ อู้จุ่มนี่ คัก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 จุ่มนี่ อืม มาเบิ่งจุ่มนี่มาเบิ่งจุ่มนี่โอ้ย ดอกงามเลยดอกสีเหลืองๆจุ่มนี่ อู้น้ำยุบน้ำยุบ เบิ่งจุ่มนี่คักเลยจุ่มนี่ งามเลย เหลืองๆงามๆเลยจุ่มนี่โอ้ ดอกก็งาม เห็นสบายอีก แต่เราเกือบไม่เห็น อ๋อเก็บเลยเก็บเลย โอ้โอ้คักคักอยู่นี่ โอ้ยหมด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  ก็บ่ให้กองเฮากองมือมือ มีแนวใส่ซ้ำอยู่ทึ่งเรามาเก็บในขั้นน้อง โอ้ยดินก็เหนียวเหนียว ถ้าได้แบบนี้เบิดโอ้ ดอกงามคัก อ้าหมดก็ครบพอหมดปาดนี่ เงากระดอดินก็ได้ สี่ดอกสุดท้าย มันแล้วมือนี่ เรียบร้อย จุ่มนี่จุ่มใหญ่เนาะ ในชุดในจุ่มนี่แหละ นี่ งามเลย มาเบิ่งจุ่มสไตล์เนาะ มีอยู่สี่ดอกห้าดอกหกดอก ไก่ต้นมันเลยเงาต้นมันเขาเลยนี่ แม่มันไม่อยากเห็น หกดอก ดอกคือสุดแล้วนี่ ดอกงามดอก ใหญ่แล้วเนาะ เบิดบาดนี่เลาะเบิ่งแล้วบ่มีอีกแล้ว เบิดซะนี่ เห็ดบวง มาเบิ่งผลงานมานี่ เขาเก็บได้หลายเติบเนาะ บ่เห็นสับ ดอกงามเลย แข่งกินเพลน เห็ดปวกเห็ดปวก มาเบิ่งผลงานเพิ่นเก็บเมื่อวานนี้นะขั้นคู่น้องตัวนี้เฮาเก็บมากี่นี่ เพิ่นเก็บขั้นคู่น้องเมื่อวานนี่ โอ้ปักใหญ่เลยโคตรตีน เป็นคนหมาน